สวัสดีครับวรินทร์ฟาร์มพันธุ์ข้าวพื้นบ้านอินทรีย์ครับพบกันเช่นเคยครับผมวรินทร์ฟาร์มผลิตพันธุ์ข้าวพื้นบ้านอินทรีย์ข้าวอินทรีย์นะครับผม เมล็ดพันธุ์อินทรีย์นะครับผมสำหรับ สายพันธุ์ที่พี่น้องได้รับชมอยู่นี้นะครับมีชื่อว่าข้าวเหนียวหอมขาววิสุทธิ์นะครับผม ดูรวงนะครับผมการจับรวงดีมากนะครับผมสายพันธุ์นี้การจับรวงทีนะครับผมความยาวของรวงนะครับผมไปชมอย่างเร็วๆกันเลยความยาวของรวงยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสองเซนนะครับผมลำต้นสูง กี่เซนครับพี่น้อง เฮ้ย ก็ว่าไปต้นเตี้ยๆเองนะพี่น้อง เออนี่สูงเจ็ดสิบถึงแปดสิบเซนนะครับผมเจ็ดสิบหกเจ็ดสิบเจ็ดเซน โดยประมาณนะครับผม เจ็ดสิบเจ็ดเซนใบธงตั้งตรงนะครับผม ลำต้นแข็งนะครับผมแต่กอดีนะครับผมใบ ใบใหญ่นะครับผมความยาวของแผ่นความกว้างของแผ่นใบเนี่ยเกือบสอง สองเซนเลยพี่น้อง สองเซนข้าวสายพันธุ์นี้เราจะได้ชิมแล้วครับปีนี้นะครับผม เราปลูกข้าวสายพันธุ์นี้ พอที่จะได้ชิมนะครับผม กำลังเหลืองอลามนะครับผม ข้าวเหนียวหอมขาววิสุทธิ์นะครับผม สายพันธุ์ที่กำลังรับชมอยู่นี้นะครับผม มีชื่อว่าข้าวเหนียวก่ำเลยนะครับผม นี่ก่ำเลยอ่ะดูรวงกันนะครับผม เมล็ดพร้อมเก็บเกี่ยวแล้วนะครับผมรวง รวงสมบูรณ์ดีนะครับผมสำหรับก่ำเลยนี่ นะครับผมอ่า มาดูลักษณะของ รวงกันเลยความยาวของรวงนะครับผม งานไม่เสียเวลานะครับยี่สิบหกเซน นะครับผมใบธงตั้งตรงนี้ใบธง นะครับตอนนี้มันแห้งแล้วมันจะเริ่มหักลงแล้วนะครับผมความยาวของ ใบนะครับผมสี่สิบเซนความกว้างแผ่นใบนะครับผม หนึ่งจุดห้าเซนนะครับผม สำหรับก่ำเลยเป็นข้าวนาปีนะครับผมแต่ก็ ปานกลางนะครับผม แผ่นใบช่วงที่กำลังเป็นสาวเนี่ยแผ่นใบจะเป็นสีม่วงนะครับผม ข้อต่อ นี่มาดูข้อต่อนะครับผม ก็ม่วงนะครับข้อต่อม่วง แล้วพี่น้องเห็นไหมครับพี่น้อง อ่ะไม่เห็นก็พาไปดูใกล้ๆกันแล้วกัน นี่เห็นไหม จะสีม่วงๆหน่อยนะครับผมนี่ สีม่วงนะครับผม ลำป้องมันสีม่วงนะครับผมยังลองดูรวงนี้พี่น้องเป็นแต่สะออนคัก สะออนร้ายหลายพี่น้องดูดิพี่น้อง อันนี้ก่ำเลยนะครับพี่น้อง นี่ ดูนี่ เลยมือผมมานี่ ถ้าเป็นมือของคุณวรินทร์นี่ คงสองมือมาต่อกันนี่คงยังไม่ยังไม่สุดมือ กำเลยนะครับพี่น้อง อ่าครับสายพันธุ์นี้ครับผม มีชื่อว่า ผกาลำดวนข้าวเจ้านะครับผม ข้าวนี้ไม่แพ้ชาติใดในโลกนะครับผม ชนะการประกวดข้าวระดับโลกมาแล้วนะครับผมผกาอัมปือเป็นข้าวเจ้านะครับผม มีกลิ่นหอมดีนะครับผมความยาวของรวงนะครับยี่สิบเซนนะครับผม ยี่สิบเซนจับรวงปานกลางนะครับผม นี่การจับรวงจะประมาณนี้ แต่พี่น้องได้รับชมนะครับปานกลาง แล้วก็ ความสูงของลำต้นนะครับผม เอาบอกกันไปเลย ความสูงของลำต้นเก้าสิบห้าเซน เป็นข้าวนาปีนะครับผม อีกตามตำราว่าเป็นข้าวของ กัมพูชานะครับผม แต่ก็ปลูกที่เราได้นะครับผมปลูกไว้บริโภคในครัวเรือนครับพี่น้อง ความยาวของแผ่นใบ สามปีซ้อนนะครับพี่น้อง ข้าวผกาลำดวน สี่สิบหกเซน แชมป์โลกนะครับไม่ธรรมดาไม่ขี้ๆนะครับนี่ ผกาลำดวนนะครับผม ผมพูดไปเขย่าลำเขย่าไอ้นี่ไปด้วย <laughs> ครับผกาลำดวนเป็นข้าวนาปีแต่ก็ปานกลางนะครับผมปีนี้ นี่ครับผมพาพี่น้องชมพร้อมเก็บเกี่ยวแล้วนะครับผม ทุ่งสีทองนี่ ก็เนี่ยจับลงอย่างที่บอกนะครับผม ปานกลาง รวงยาวนะครับผม อ้าวเมื่อกี้ วัดรวงไปยัง นี่ดูเลยครับพี่น้อง พื้นที่ตรงนี้น้ำท่วมขังนะครับเวลาสูบน้ำน้ำก็จะแช่ขัง บริเวณนี้อยู่ตลอดนะครับผมทำให้ต้นข้าวสมบูรณ์มาดูรวงอีกครั้งหนึ่ง นะพี่น้อง อ่ะยาวรวงรวง เกือบยี่สิบแปดเซนอะพี่น้องอันนี้คือสมบูรณ์นะครับพื้นที่มุมนี้หญ้าไม่มีทำให้ข้าวสมบูรณ์นะครับเรื่องอลามเลยผกาลำดวน นะครับพี่น้อง สายพันธุ์ที่รับชมอยู่นี้นะครับพี่น้อง นี่นะครับผม มีชื่อว่าหอมลูกรังครับผม ข้าวเจ้าหอมลูกรังนะครับผม รวงจะออกสีรวงจะออกสีแดงนะครับผมรวงของข้าวสายพันธุ์นี้ออกสีแดงแต่ข้างในเป็นเมล็ดข้าวสารนี่จะเป็นสีขาว เป็นข้าวเจ้านะครับผม ขนาดชิมดูเมล็ดก็ยังหอมนะครับผมยี่ยี่สิบเจ็ดเซนนะครับผมยาวของรวง หอมลูกรัง หอมลูกรัง ลำต้นสูงเพียง เมื่อไหร่แปดสิบสามเซน นะครับผม แปดสิบสามเซนเป็นข้าวนาปีนะครับผม จับรวงพี่น้อง ดูจับรวงปานกลางนะครับผมไม่ ไม่น้อยจนจนน่าเกลียดนะครับผมสายพันธุ์นี้ถ้าปลูกไว้บริโภคในครัวเรือนก็ยังได้นะครับผมใบธงตั้งตรงนะครับผม ความยาวของใบ สี่สิบเจ็ดเซนนะครับผม ความกว้างแผ่นใบ ใบเล็กนะครับสายพันธุ์นี้เพียงหนึ่งเซนนะครับข้อต่ออ่าดูข้อต่อสิข้อต่อสี ข้อต่อสีเขียวลำป้องสีเหลืองสีขาวนะครับผมเช่นเดียวกัน อ่าหอมลูกรังนะครับผมนี่ ริมนี้นะครับและนี่แนวกันชนนะครับต้นกล้วย สำหรับหอมลูกรัง นาอินทรีย์นะครับผมเดี๋ยวไปชมสายพันธุ์ถัดไปครับผม ข้าวสายพันธุ์นี้นะครับผมมีชื่อว่าข้าวเจ้าเหลืองหอมนะครับผม เม็ดจะออกสีเหลืองๆนะครับนี่ ออกสีเหลืองเลยแต่เมล็ดข้าวสารข้างในนะครับผม เป็นข้าวเป็นข้าวเจ้านะครับผมนี่เลยมีชื่อว่าเหลืองหอม เริ่มเมล็ดใสแล้วนะครับผมนี่ ครับผมพี่น้องเออ รวงจะเป็นอย่างนี้นะครับผมการดูดูรวงนะครับจับปานกลางนะครับผม เรื่องเมล็ด เนี่ยเมล็ดจับปานกลาง อันนี้เลยอายุเก็บเกี่ยวมาแล้วนะครับพี่น้อง เลยอายุเก็บเกี่ยวล้มคอพับคอเบียงไปหมดแล้วนะครับผม ซึ่งเราถ้าเราเก็บเกี่ยวในระยะพะพึงลำต้นก็ยังจะจะแข็งแรงแต่ถ้าเราเก็บเกี่ยวในระยะที่เลยลำต้นไปแล้วเนี่ยนะครับผมมันก็จะคอพับเก็บลำบากเก็บเกี่ยวลำบากเพราะมันล้มไปคนละทิศคนละทางนะครับผม หักลงไปคนละทิศคนละทางเพราะลำต้นมันมันเลยเลยเลยอายุที่เราต้องเก็บเกี่ยวนะครับผมความสูงของลำต้นเลยนะครับพี่น้อง เก้าสิบ เก้าสิบแปด เก้าสิบเก้าเซนนะครับผม ความสูงนะ ผมเก็บเกี่ยวไปตั้งนานแล้วนะครับผมผม ได้อัดวิดีโอนี่เอง อันนี้ยี่สิบเซนนะครับผมความยาวของรวง ยาวของรวงยี่สิบเซน แต่กอปานกลางครับผม การแต่กอปานกลาง อ่าดูรวงนะครับรวงก็จับรวงปานกลางนะครับผม นี่จับรวงปานกลาง อืมประมาณนี้นะครับถ้าออกแดดนี่ เรียกว่า เหลืองหอม เนี่ยมันชื่อเหลืองหอมเพราะรวงมันสีเหลือง นะครับผมเพราะรวงออกสีเหลืองเลย นี่นะครับผม พี่หวันนะครับผมมีชื่อว่า หวันหนึ่งครับผมนี่ ข้าวเหนียวนะครับหวัน เมล็ดใหญ่นะครับผม อืม ซูมดินี่ การจับจับรวงปานกลางนะครับผมนี่จับรวงปานกลาง หวาน มีความว่าหอมนะครับผม คือข้าวเหนียวหอม หวานหนึ่งนะครับผม ก็ปลูกนี่ มาชม รวงไม่ค่อยยาวนะของข้าวเหนียวนี่ยี่สิบเซนนะครับผม การจับรวง ปานกลางนะครับผม พี่น้องจับรวงปานกลางเอ่อเป็นข้าวนาปีนะครับผมลำต้นไม่สูงนะครับผมเพิ่งพี่ผสมพันธุ์มาเพื่อที่เป็นทางเลือกของเกษตรกรไม่ให้ข้าวเด็กกินข้าวเหนียวแต่ว่าไม่ให้ต้นสูงเพียงเก้าสิบเซน หวานนะครับผมมีตกกล้าเพียงหนึ่งขีดนะครับผมแต่นี่เรามาใส่นาดอนเราใส่นาดอนข้าวก็ ข้าวก็ไม่ค่อย จะสมบูรณ์เท่าไหร่นะครับผมถ้าถ้าอยู่นาลุ่มน้ำเนี่ยต้นไม่สูงน้ำไม่ท่วมขังเนี่ยห้าถึงสิบเซนรับรองแต่กอดีครับผมไม่มีที่ไว้ ไม่มีที่เก็บข้าวแน่นอนครับผมพี่น้อง สำหรับข้าวหวานหนึ่ง นะครับผมหวาน นะครับหวานหนึ่งนะครับผม อ่า นี่ครับผม ให้พี่น้องชมรวงข้าว อ่าหวานหนึ่งนะครับผม นี่หวานหนึ่ง รวงสวยครับพร้อมเก็บเกี่ยวแล้วนะครับผมสายพันธุ์ สายพันธุ์สุดท้ายนะครับผมมีชื่อว่าเหนียวเผือกนะครับผม อ่าข้าวที่พี่น้องได้รับชมอยู่นี้นะครับผม มีชื่อว่าเหนียวเผือกเมล็ดข้างในเป็นสีแดงนะครับผม เราได้ทานมาแล้วนะครับข้าวสายพันธุ์นี้ ข้าวเหนียวเผือก นะครับผมถ้าปลูกนาลุ่ม การแตกกอจะดีมากเลยนะครับผม เมล็ดสีแดงนะครับผมหอมมีกลิ่นคล้ายเผือกนะครับผม คล้ายกลิ่นเผือก เอ่อยี่สิบสามเซนนะครับผม รวงยี่สิบสามเซนรวงไม่สมบูรณ์นะครับปีนี้สำหรับข้าวเหนียวเผือก เรายังปลูกอนุรักษ์ไว้นะครับผม อ่า เป็นข้าวนาปีนะครับผม ปกติข้าวเหนียวเผือกจะสูงสูงนะครับผมอันนี้ปีนี้เราปลูกนาดอนนะครับผมสูงเพียงแปดสิบเซน นะครับสูงเพียงแปดสิบเซนใบธงตั้งตรงเช่นเดียวกันนะครับผมความยาวของใบ สามสิบเซนนะครับผมความกว้างของแผ่นใบ เอ่อ หนึ่งจุดสามเซน นะครับผมข้าวเหนียวเผือกดูกันจับเมล็ดกันแล้วกันนะครับพี่น้องนี่ ช่วงที่เป็นแป้งยัง ยังไม่ออกสีนะครับผมพอเป็นแป้งไปแล้วก็เริ่มเริ่มมีสีนะสีแดงๆออกแดงๆชมพูชมพูนะครับผมนี่ ดูใกล้ออกสีชมพูนะครับพี่น้องนี่นะสำหรับข้าวเหนียวเผือกมีตกกล้าเพียงหนึ่งขีดเท่านั้นพื้นที่มีน้อยนะครับผมมีมีเท่านี้ครับผมเหนียวเผือก อ่าพร้อมเก็บเกี่ยวแล้วนะครับผมใบธงแห้งหมดแล้วใบวีใบธงนะครับผม อ่าแห้งหมดแล้วนะครับผม อ่าท้ายที่สุดนี้นะครับผมวรินทร์ฟาร์มพันธุ์ข้าวพื้นบ้านอินทรีย์เรา ก็ขอขอบคุณพี่น้องนะครับผมที่ช่วยเป็นกำลังใจกด กดติดตามนะครับผมกดกระดิ่งให้วรินทร์ฟาร์มพันธุ์ข้าวพื้นบ้านอินทรีย์นะครับผมแล้วก็กดไลค์นะครับผม เรามีคลิปพันธุ์ข้าวอีกหลายหลายสายพันธุ์นะครับผมมาให้พี่น้องได้ติดตามรับชมเรียนและเรียนรู้ไปร่วมกัน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมสวัสดีครับ อืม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 